สวัสดีครับ ครับ อยู่กับผมบุญมาบ้านทุ่งครับ มื้อนี้จะมาพาพี่พาน้องครับผม เข้าไปเบิงวิธีการสูบน้ำด้วย แบตเตอรี่ 12 โวลต์ครับ ได เสมอ 12 โวลต์ 150 วัตต์ครับ ตั้งใจว่าเสียวมาใส่กับแผงโซลาร์เซลล์แต่ว่าแผงโซลาร์เซลล์ยังมาบ่ถึงครับ ก็เลย สิใส่ไฟจากแบตเตอรี่รถยนต์ครับ เคยใส่ของมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์แบตเสื่อม มอเตอร์ไซค์เก่าประมาณเกือบ 20 ปีแล้วครับ แบตเสื่อมก็สูบได้บ่เต็มที่ก็เลยเอา แบตของรถยนต์มาใส่ครับ 12 โวลต์ครับ ผมเจาะไว้ใส่เองครับ เจาะเองใส่เองครับ เจาะบ่ลึก ที่แรกเจาะท่อ 3 นิ้วครับแต่ดี ปรากฏว่า ได้เสมอลงบ่ได้ครับลงได้อยู่เพราะ3นิ้วแต่ว่าลงไปแล้วมันจะไปติดหม้องข้อต่อครับลงไปอีกบ่ได้ ก็เลยเปลี่ยนเป็นท่อ4นิ้วครับ เดี๋ยวผมให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ว่าไอ้วิธีการสูบน้ำด้วย แบตเตอรี่รถยนต์ครับผมสิใช้เวลาหลายปานใดครับ แต่ตามที่ผมเคย ที่เพิ่นให้มานะครับ ในไดนี้1ชั่วโมงได้อยู่ประมาณ 1,000 ลิตรครับ 1,000 ลิตรต่อ1ชั่วโมงนะครับสำหรับไดตัวนี้ แต่มันไอ้ก็อาจจะ น้อยอยู่ครับ ท่อนิ้วหนึ่ง ท่อนิ้วหนึ่งแต่ว่าไอ้คันแม่นอยากให้ออกแห้งก็โหลดเป็น6หุ่นครับ แต่ดีก็ เอามาสูบแล้วก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าตาม ให้ตามหน้าจ่อไว้บ่ผิดหวังครับเพราะขี้คร้านหิวน้ำให้งัว ขี้คร้านแบกขี้คร้านหิวครับเจาะไว้กลางทุ่งกลางทายามเฮาสิสูบน้ำเฮาก็เอาถัง200ลิตรมาไว้ ครับเอาถัง200ลิตรมาไว้แล้วเฮาก็เอารถยนต์ไปสูบมันก็มีพลังงานแสงอาทิตย์เฮาก็เฮ็ดหลุมๆไว้เฮาก็สูบไว้ สูบใส่หญ้าไว้ก็ได้หรือว่าสิเฮาสิหว่านข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็ได้ครับ ไดตัวนี้ ได12โวลต์ เสมอ12โวลต์นี่อยู่ราคาที่อยู่ที่ประมาณ ไป 1,599 บาทครับ 1,599 บาท แต่คันรวมแผงโซลาร์เซลล์รวมหยังแล้วก็สิ ราคาเท่าใดเดี๋ยวจั่งว่ากัน รอแผงโซลาร์เซลล์มาก่อนนะครับเต็มที่ให้พี่น้องเบิ่งไอ้ วิธีการสูบน้ำด้วยแบตเตอรี่รถยนต์ 12 โวลต์ก่อนครับ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์บ่ทันมาครับ เชิญรับชมและก็ติดตามได้ครับ แต่ผมบ่ได้ดึงไดขึ้นให้เบิ่งเดี๋ยวผมจะเอาเป็นวิดีโอตัวเก่าครับที่ผม มื้อนั้นผมถ่ายกับ แบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์แต่ว่ามอเตอร์ไซค์มันเป็นมอเตอร์ไซค์เก่าครับ แบตเตอรี่เก่ามันเสื่อมมันก็สูบบ่ค่อยดูดบ่ค่อยได้ขึ้นปานใด ผมเกิดมื้อนี้ผมบ่ได้เอาไดขึ้นมาให้เบิ่งแต่ว่าผมจะตัดเอาภาพ ของไดตอนที่ใช้กับไฟแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ครับ ให้ผสมมาให้เบิ่งเนาะตัวนี้ครับผมเป็นบ่อ4นิ้วครับ หย่อนลงบ่ลึกครับหย่อนลงอยู่ประมาณ5เมตร5เมตร5เมตรถึง6เมตรนี่แหละครับหย่อน ปกติเราได้ตัวนี้สามารถที่จะหย่อนได้อยู่ประมาณ20เมตรครับตัวนี้ผมหย่อนลงไปแค่5เมตรครับ5เมตรถึง6เมตรประมาณนี้แหละครับ ครับตัวนี้ก็เป็น สายครับสายเพิ่นให้มาครับนี่ สายให้มา ก็เอาไปต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์เพิ่น ว่าผม บ่มีตัวคีบครับก็เลยเอามาต่อกับ สายไฟที่ต่อกับ power รถยนต์ครับ นี่ครับสายไฟที่ต่อกับ power รถยนต์ผมเลยต่อ ออกมาหม้องนี้ครับ ใช้ไฟ12โวลต์ครับเดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่งนะครับดี ครับต่อท่อมาครับต่อท่อมาครับ ต่อมาครับ ใส่กับถัง200ลิตรครับนี่ ใส่ถังน้ำ200ลิตรครับไว้งัวให้ควายกินครับอยู่กลางทุ่งกลางทา บ่ต้องห่วงครับบ่ต้องหิวน้ำให้เมื่อยครับ เจาะไว้บ่แพงครับพี่น้องสนใจอยากจะเจาะบ่อบาดาลไว้ให้งัวให้ควายได้กินก็ติดต่อหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งว่า12โวลต์ของแบตเตอรี่มัน สิออกได้แรงปานใดครับนี่คือหม้อแบตเตอรี่ครับนี่คือที่สายนะครับสายแบตเตอรี่ นี่คือสายไฟบวกครับที่ต่อเข้าไปในห้องเครื่องของคนขับครับนี่ครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมมาต่อให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับ เดี๋ยว หนีบไว้ซะก่อนหนีบกล่อง <laughs> นี่คือขั้วลบนะครับติดต่อ ขั้วลบ ต่อมาจากโครงรถยนต์ครับนี่ต่อมาจากโครงรถครับ ขั้วลบ ต่อมาจากโครงรถครับตัวนี้ขั้วบวกครับต่อมาจาก ขั้วของแบตเตอรี่รถยนต์ครับตัวนี้สายสีแดงสายบวกครับ สีแดงสายบวกสายดำสายลบครับเดี๋ยวผมจะต่อ ขั้วบวก เข้า เราจะพี่น้องไปเบิ่งน้ำนำกันว่า มันไหลแห้งไหลคอยส่ำใดนะครับผมสำหรับ ได12โวลต์ล่อแผงโซลาร์เซลล์อยู่ครับ ปั๊บต่อเข้าแล้วนะครับพันเข้า ให้มันแน่นๆครับ ครับนี่ครับ ก็วางให้มันห่างกันจักหน่อย เดี๋ยวไฟมันจะแล่นเข้าหากันมันสิ วุ่นวาย ครับนี่ครับแยกออก ขั้วบวกกับขั้วลบครับ ต่อไฟไปแล้วครับ ต่อไฟไปหาไดแล้วนะครับ เดี๋ยวนำมาเบิ่งน้ำครับ นี่ครับ ท่อ1 นิ้วครับ ไหลดีอยู่ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไหลเต็มท่อ1 นิ้วอยู่ครับไหล เต็มท่ออยู่ครับ ไฟ12 โวลต์ครับ จะเอาไว้กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับไว้งัวให้ควายของพี่น้องได้กินหรือว่าไอ้พี่น้องเสี่ยวเปะคด ผักคดข้าวโพดคดหญ้าก็ได้ครับ ปล่อยไว้เบิดมื้อเบิดเว็นก็ใส่แผงโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับ ต่อ อยู่กลางทุ่งกลางทาครับผมพู้นทางพู้นก็ ตะเว็นกำลังตกดินบรรยากาศดีดียามแลงครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนาไปพลางๆก่อน ก็สิเบิ่งว่าไอ้ น้ำของเราสิใช้เวลาหลายปานใดจั่งสิเต็มนะครับ ตามที่ผมเคยสูบนี่ เคยสูบมาเที่ยวก่อนครับก็อยู่ประมาณ 14-15 นาทีต่อถัง200 ลิตรครับ แต่ตามที่มาตรฐานเพิ่นให้มานี่ เพิ่นว่า 1,000 ลิตรต่อ1ชั่วโมงครับ 1,000 ลิตร 1ชั่วโมงสูบน้ำได้ 1,000 ลิตรได้หาถังใหญ่นี่ครับ ได้หาถัง200 ลิตรนี่ครับ ชั่วโมงหนึ่ง ตามที่เพิ่นให้มาแต่ว่าผมสูบแล้ว มัน ถังนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณ ประมาณ10กว่านาทีครับ10กว่านาที พี่น้องจับเวลาช่วยผมเด้อ ตัวนี้ สูบมาแล้วได้อยู่ประมาณ2นาทีครับ นี่ครับบ่ทันครึ่งครับบ่ทันครึ่ง ประมาณ 2-3 นาทีครับบ่ทันได้ครึ่ง เดี๋ยวรอแผงโซลาร์เซลล์มาครับเดี๋ยวสิให้พี่น้องได้เบิ่งว่า ต่อแผงโซลาร์เซลล์แล้วมันไหลค่อยไหลแรงปานใดครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็บ่แพงครับ นี่ไดตัวนี้นะครับ ตามมาตรฐานที่ใส่ ก็คือ ฟังเสียงเบิ่งพี่น้อง กำลังไฟที่ใส่ปั่นได้ตัวนี้คือ 12 โวลต์ครับ 12 โวลต์ 150 วัตต์นะครับผมแล้วก็ไอ้ทนกำลังไฟสูงสุดก็คืออยู่ประมาณไม่เกิน บ่เกิน 18 โวลต์นะครับ บ่เกิน 18 โวลต์ 18 โวลต์ถึง 20 โวลต์บ่เกินนี้นะครับประมาณ คือการกำลังไฟนะครับ แต่ว่าไอ้วัตต์ก็คือที่อยู่ประมาณ 180 วัตต์ครับ 180 วัตต์ไม่เกินนี้นะครับแต่ผมสั่งแผงโซลาร์เซลล์มาสั่งแผง ตามที่สเปคของเครื่องก็คือ 150 วัตต์ครับผม กำลังถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> ถ่ายวิดีโอว่าไอ้นั่น ไอ้สูบน้ำ ถัง200 ลิตรสิใช้เวลาหลายปานใด ครับ ไปใส่หนูบ่
ว้าเจ้าเพื่อไปมวยจักมัด
อ๋อ นั่นเด้คอกหนูอยู่แถว
นั่นละจังหักใจแล้วเขาก็ตัดใหม่ไปไว้เท่าไหร่ผ้าของใหม่
บ่ เอากาวดักหนูเอามาใส่
เดี๋ยวไปไว้ผ้าใหม่ แหวนหักกันยังหมดสอบ
ตัวใด
เครื่อง
เอา
เอาไปเขาใส่ให้มันบ่แพงหรอกแหวนมันก็ประมาณใส่แล้ว
บ่
สูตรหนึ่งมันก็ถึงลูกสูตรที่เขาก็แค่3-4ดอก มันบ่อยู่ได้แม่มัน
ก็ไปมัดติล่ะมัดเอามาใส่รถปิกอัพผมขนกลับไปเดี๋ยวสิเอาไปลงไว้ให้ ไม่สิแบกไว้บ่
โอ้ยนี่ มันบ่เดียวหลายเนาะโอ้มันก็ไหลแห้งอยู่ตัวนี้
ไรแห้งอยู่ครับ <coughs> ก็ไอ้นั่นถัง200 ลิตรก็อยู่ประมาณ13 นาทีบ่เกิน15 นาทีแต่ที่เขาให้มาตรฐานมากก็คือชั่วโมงหนึ่ง ต่อหาถัง ต่อ1,000 ลิตร
ได้
ชั่วโมงหนึ่ง1,000 ลิตรแต่นี่
อะไรทำได้
ครับก็ตกเฉลี่ยแล้วก็น่าจะอยู่ชั่วโมงหนึ่งอยู่ประมาณเกือบ6ถังครับ อยู่ประมาณ1,100 1,200 ลิตรครับประมาณ ครับ เกือบกี่เครื่องแล้วครับพี่น้อง ประมาณ6 นาทีผ่านไปครับพี่น้องครับ6 นาทีผ่านไปนะครับสูบน้ำด้วย แบตเตอรี่รถยนต์ครับ12 โวลต์ครับ เดี๋ยวถ้าโซลาร์เซลล์มาเดี๋ยวจังว่ากันใหม่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งจับเวลาซอยกันครับ ทางพุ่นก็มีแต่สวนหอมเจ้าครับสวนหอมแดงครับเพิ่นปลูกหอมแดงกันหลายแถวนี้เนาะ เพิ่น มาหดผักหดหอมแดงนี่โอ้ยมาตั้งแต่ตี 3พุ่นพี่น้องเอ้ย ตี 2ตี 3เพิ่นมาแล้วปลูกคนละเป็นพุ่น บ่แม่นน้อยๆครับปลูกคนละเป็น ไร่2ไร่พุ่น ครับ นี่ก็ชีวิตครับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้ล่ะครับ อยู่ท้องไร่ท้องนาครับ โอ้ พู้นเมฆต่ำต่ำ อากาศก็เย็นเย็นครับ เมฆต่ำ ตะเว็นตกดินแล้วครับ ทางนั้นเป็นป่าครับ แต่เป็นป่าบ่ใหญ่ดอกครับ หาเห็ดก็หาเห็ดดงนั่นล่ะครับ ออกเบิดทุกเห็ดเอาโลด <laughs> เงียบครับ ได้ 12 โวลต์ 150 วัตต์ครับ ได้กับที่ใส่กับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แผงน้อย แต่ว่าตอนนี้แผงยังมาบ่ทันถึงครับ เจาะ ตอนนี้ผมใส่ท่อคลุมท่อนเดียวครับ ท่อนเดียวก็คือ 4 เมตรครับ ท่อคลุม 4 นิ้ว 4 นิ้ว 4 เมตรครับ ที่แรกใส่ 3 นิ้ว ปรากฏว่าไดลงบ่ได้ ไดลงไปแล้วคาข้อต่อครับ ลงท่อคลุมที่แรกลงท่อคลุม 7 เมตรครับ แล้วไดลงบ่ได้ก็เลยดึงท่อขึ้นมาเปลี่ยนเป็นท่อ 4 นิ้ว ไดลงได้สบายครับ ครับ ต่อท่อไปใส่น้ำในถังครับ ที่จริงก็ว่าสินี่ถึงก็ว่าสิไถอะครับไถแล้วก็สิหว่านข้าวโพด หว่านข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ นี่เราก็เอาแผงโซลาร์เซลล์มาให้มันปั่นน้ำเบิดมื้อเบิดเว็นนี่แหละ ข้าวโพดก็คือสิชุ่มก็คือสิบ่ได้ยากเจ้าของครับ ที่เห็นอยู่น่ะคอกหมูครับ ก็มีหมูแม่พันธุ์มีพ่อพันธุ์อยู่ 2 ตัว กับหมูแม่พันธุ์กับหมูน้อย หมูน้อยที่กำลังคลอดออกมาคลอดได้ประมาณ 3 อาทิตย์ครับ 3 อาทิตย์ถึง 4 อาทิตย์ครับ อยู่หั้นก็18 ตัวครับหมูน้อยที่ถ่ายลงตัวขาวๆแล่นสวดๆอยู่นั่นล่ะครับหมูน้อย18 ตัว ก็ว่าตอนนี้หมูมันขาดตลาด ผมเลี้ยงหมูป่าผสมเหมยซานครับ ก็กำลังท่าสั่งมีดตอนหมูอยู่ก็ว่าสิตอนหมูครับ ตอนหมูแล้วก็ว่าสิลองขุนเบิ่งขุนเหมยซานนี่ล่ะ ครับก็สิลองขุนเบิ่งให้พี่น้องพู้นล่ะมันจักหลายๆโลพู้นล่ะจั่งสิขายครับ หลายๆคนก็สั่งจองมาอยู่อยากจะได้ไปเลี้ยง แต่ว่าก็แปลกครับงวดนี้หมู 18 ตัวมีตัวแม่อยู่ 4 ตัว นอกนั้นตัวเถิกเบิดพี่น้องโอ้ยคักตัวเถิก14 ตัวตัวแม่ 4 ตัวรวมแล้ว18 ตัวครับ ก็ว่าสิได้ตอนหมูอยู่ดอก เดี๋ยวรออันนั้นมีดผ่าตัด ผมสั่งมีดผ่าตัดสิมาใส่ตอนหมูอยู่ครับบ่อยากใส่มีดโกนครับ เอามาตรฐานเขาว่า <laughs> ครับ คอกหมูถัดไปเนี่ยคอกงัวครับ อยู่กลางทุ่งกลางท่าครับ อยู่ แบบ บ่ได้หนวกหูไผครับ ยามอยากจะเปิดเครื่องเสียงดังๆก็เปิดได้พู้นนกบินกลับรังเลยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องแนมเห็นนกบ่ นกเจ้าพู้น บินฮีปีฮีปีอยู่พู้น เมฆต่ำต่ำ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับ ยามเช้าก็อยู่ที่ประมาณ17-18องศาครับ พ่อใหญ่เลาก็ไปหอบ เฟืองให้งัวเลา ตอนนี้ผมบ่ทันได้ไล่ทรายครับบ่อนี้เฮ็ดเจาะแล้วบ่ทันได้ไล่ทรายก็เอาไดลงสูบเลยน้ำ ก็ขุ่นแหน่ครับ ปกติแล้วสิเอารถไถมาไล่ทราย พากันรถไถไล่ทรายนี่ทรายมันสิขึ้นดีครับเพราะว่ารถไถเราสามารถจะเร่งแรงลงเร่งค่อยได้นะครับ คันเราทรายมันก็จะขึ้นเพราะว่าคันเราเร่งแรงปุ๊บทรายมันจะบ่ขึ้นนะครับรอบมันจะวิ่งผ่านไปเลย แต่คันรถไถปุ๊บเราเร่งรอบช้าปั๊บนี่ มันสามารถที่จะดึงๆค่อยๆดึงทรายดึงทรายขึ้นครับตอนนี้ทรายยังบ่เบิดครับยังขุ่นอยู่เนาะครับ จักนาทีแล้วพี่น้อง ผมจับตั้งแต่3นาทีตอนนี้14นาที ก็ได้11นาทีแล้วครับ11นาทีผ่านไปครับ11นาทีผ่านไป สำหรับการสูบน้ำด้วยแบตเตอรี่รถยนต์ครับ ยังอยู่ครับได้11นาทีแล้วครับป๋า ประมาณ13นาทีคือสิเต็ม แต่ที่เขาให้มาน่ะ20นาที แต่ว่าก็ถือว่ามันเร็วกว่าอยู่ บ่เอารถมาขนเอา ครับพ่อใหญ่เรามาแบกเฟืองไปให้งัวแล้ว เรือนก็อยู่กลางทุ่งคือกันครับอยู่กลางทุ่งนี่มีบ้านอยู่สองหลัง บ้านพ่อใหญ่เลาหลังหนึ่งบ้านผมหลังหนึ่งครับนี่ มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ่ได้ยากผู้ใดบ่ได้เบียดเบียนผู้ใดครับ อยาก อยู่อยากกินอยากเปิดเพลงเสียงดังอยากเปิดคาราโอเกะร้องเพลงก็เปิดอยู่กลางทุ่งกลางท่าเรา พี่น้องมาเยี่ยมมายามครับก็บ่ได้ยากครับ พี่น้องมาแต่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นฉีดยาครบแล้ว2เข็ม3เข็ม มาก็มานอนพักอยู่ บ้านอยู่นี่บ่ได้ยากครับ ผู้ใหญ่บ้านอสม.เพิ่น สิว่าจั่งใดก็ เฮ็ดจั่งใดแล้วออกมาก็ มีเอกสารให้ครับอยากจะมาตรวจอยากจะมา ตรวจ ATK หรือตรวจหยังชุดตรวจ ATK นำผมมีประจำครับชุดตรวจ ATK ตอนนี้มีอยู่ 7-8 ชุดครับ คันมีถ้าแขกมาก็ตรวจครับ ตรวจทั้งเจ้าของตรวจทั้งถ้าแขกครับ ถ้าแขกส่วนมากก็จะเป็นพี่เป็นน้องที่ว่าสนิทกันแขกทางอื่นก็บ่ค่อยมาแล้วครับ อยู่ในทุ่งในท่านะครับ เพิ่นฉีดยา2เข็ม3เข็มแล้วก็บ่ได้ยากนำเพิ่น บ่แม่นให้มากักตัว มันก็ยากลำบาก มันจับที่3นาที3นาทีตอนนี้6ได้13นาทีแล้วนะครับ13นาทีแล้วครับที่จับเวลาอยู่ตอนนี้13นาทีครับ ถังน้ำ200ลิตรครับ ใส่กับแบตเตอรี่รถยนต์ครับเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์มาบ่ทันถึงครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับกับไอ้ เครื่อง สูบน้ำน้อยๆปั๊มซัมเมอร์12โวลต์ครับ150วัตต์ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ราคาบ่แพงครับ ถ้าเจาะเองครับ เจาะเองนี่ เหล็กเส้นละ เหล็ก6หุ่นเส้นละ450 3เส้น ตกเลขเท่าใดคูณไป ท่อ4นิ้ว4นิ้ว300กว่าบาท ท่อ4นิ้ว300 360ครับรวมเบิ่งครับเป็นเท่าใดเอาเจาะใส่เองครับ แล้วก็ปั๊มซัมเมอร์12โวลต์นี่ 1,590ครับ เต็มแล้วครับ เต็มแล้ว เวลาตอนนี้ ตอนผมจับมันจับตั้งแต่3นาทีตอนนี้18 18 19นาทีครับ จับตั้งแต่3นาที ก็ใช้เวลาอยู่16นาทีครับ16นาที แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ครับเดี๋ยวผม ตัวนี้สิใส่ถังนี่เหมือนกันครับ บ่ได้จับเวลาครับตัวนี้ จะไปสิจักนาทีบุนี้16นาทีครับ โอ้ฮะ เต็มถัง200ลิตร ก็ตามมาตรฐานที่เพิ่นให้มาก็คือ1ชั่วโมงต่อน้ำ 1,000 ลิตร 1ชั่วโมงสูบน้ำได้ 1,000 ลิตรครับตามที่มาตรฐานเพิ่นให้มาแต่ว่าเราก็ถือว่าเรามาสูบหม้องนี้ก็ถือว่าเราสูบ ได้ หลายกว่าเพิ่นว่าง่ายๆซะ เต็มแล้วครับ ถังที่2ครับ16นาที ต่อถัง200ลิตรนะครับ สำหรับถังน้อยนี่ผมบ่ได้จับเวลาครับ ที่พาพี่น้องมา เบิ่งครับ เกี่ยวกับการสูบน้ำด้วยซัมเมอร์12โวลต์150วัตต์ครับ จากการเจาะน้ำบาดาลใช้เองนำทุ่งนำท่าครับ พี่น้องลำบากเนาะ พี่น้องลำบากในการที่จะหาน้ำหา อะไรให้งัวให้ควายของพี่น้องกินตามทุ่งตามท่าครับ คันน้ำสาน้ำหยังมันก็ แห้งเนาะครับยามแล้ง เดือน4เดือน5จักหน่อยนี่น้ำมันก็ แห้งครับ บ่มีน้ำให้งัวให้ควายกินครับ ก็เจาะน้ำไว้จั่งซี้ก็ดีครับ เต็มแล้วครับบ่โดนครับโอ้ยลมสำทังก็ได้ ทั้งลมทั้งลมทั้งลม เอากายปากขวดบ่ได้ครับกายปากขวดน้ำมันเลย ไหลกายปากขวด ก็ถือว่าไหลแห้ง ครับ ทั้ง200 ลิตรครับ พี่น้องกำลังอยู่กับผมบ่าว บุญมาบุญมาบ้านทุ่งครับนี่ครับ พาพี่น้องมาเบิง วิธี มาเบิงไอ้ วิธีบ่แม่นวิธีหรอแหม <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผมการสูบน้ำ ด้วย ไดน้ำ12 โวลต์ครับ ได12 โวลต์ใช้แบตเตอรี่รถยนต์นะครับผมปกติไดตัวนี้ผมซื้อมา ตั้งใจว่าสิมาใส่กับ พลังงานเซลล์โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ตั้งใจว่าสิมาใส่กับโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ครับ แต่ว่าโซลาร์เซลล์มาบ่ทันถึงครับ ก็เลยใส่แบตเตอรี่สูบ แบตเตอรี่รถยนต์ครับสูบถาไปก่อนนี่ ครับต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์ครับ 12 โวลต์ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ก็สูบได้ครับแต่ว่า แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ผมมอเตอร์ไซค์แบตมันเสื่อมครับใส่มา10 กว่าปีแล้ว เต็มแล้วครับถังที่3ครับ สวัสดีครับผมทักทายพี่น้องพาพี่น้องมาเบิง การสูบน้ำนะครับผมด้วย แบตเตอรี่รถยนต์ครับ แบตเตอรี่รถยนต์ปกติว่าสิใส่กับ ไอ้โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์แต่ว่า โซลาร์เซลล์มาบ่ทันฮอดครับก็เลย ใส่กับแบตเตอรี่รถยนต์กันซะก่อนครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งครับ ใส่เวลาอยู่16นาทีนะครับผม16นาทีกับถังน้ำ200 ลิตรครับพี่น้องเบิ่ง ถังน้ำ200 ลิตรนี่ใช้เวลา16นาทีครับ ครับ โอ้นครับ ได้อยู่พุ่นก็ต่อทอมายาวเติบ ต่อทอมาอยู่ประมาณ2ท่อนครับ นะครับ ต่อทอมาอยู่2ท่อนครับ แล้วก็ ต่อมาใส่กับ แบตเตอรี่รถยนต์ครับนี่ครับ แบตเตอรี่รถยนต์ครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมทักทายพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ทักทายพี่น้องแค่นี้สักก่อนเนาะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการสูบน้ำด้วย ซับเมิร์บครับปั๊มซับเมิร์บ12 โวลต์150 วัตต์ครับ ด้วยแบตเตอรี่รถยนต์12 โวลต์ครับ ตั้งใจว่าสิใส่แผงโซลาร์เซลล์แต่แผงโซลาร์เซลล์มาบ่ทันถึงเดี๋ยวถ้าแผงโซลาร์เซลล์มาถึงแล้วเดี๋ยวผมจะ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็อย่าลืมครับติดตามให้นำแน่ช่อง บุญมาบ้านทุ่งครับกับผม พ่อใหญ่บุญมาหนึ่งในล้านครับ ฝากพี่ฝากน้อง ให้พี่น้องได้กดติดตามครับผม เกี่ยวกับกิจกรรมแต่ละมื้อว่าพ่อใหญ่บุญมาไปไสมาไสเฮ็ดหยังแหน่ครับ ก็ ฝาก เพื่อนๆฝากพี่น้อง ท่านผู้ชมที่ติดตาม ซอย กดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ บุญมาบ้านทุ่งครับผมเพื่อจะได้เฮ็ดคลิป ต่อๆไปให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ม่วนได้ซื่นกันเนาะครับสำหรับมื้อนี้ครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆครับอย่าลืมกดติดตามเด้อบุญมาบ้านทุ่งครับสวัสดีครับ